กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่ในกันในเกม Cabal Pc นั่นเองครับผมและบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมตื่นเต้นมากตอนนี้ผมยังสั่นอยู่เลยนะอ๋อพอเล่นตัวละครที่มูลค่าสูงเปล่าตอนนี้พอดีอัดคลิปอยู่กลางหิมะที่หุบเขาอิตาลีฮะ อะไรหุบเขาอิตาลี พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเลยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้เลยจานอันดับหนึ่งตัวตึงนะครับผมของ Cabal Pc ณปัจจุบันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของหลังบงหลังบ้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นของหน้าบ้านผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกไปแล้วนะเขายังยูเทิร์นรถกลับมาแล้วสะกิดไหล่เบาๆว่าไอ้ตองตัวนี้มันสุดจริงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขนาดนั้นคิดดูคือตัวนี้เป็นตัวที่ตึงมากนะผมบอกเลยนะครับขนาดวันนั้นนะเขาไปที่สวนนะผมผมตะโกนใส่หูเขาเขายังไม่ได้ยินเลยฮะ ตัวตึงไม่ใช่หูตึงเห็นไหมเอาใหม่โทษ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 นี่ตลกกันไปแล้ว เราไม่ต้องมาจริงจังสิเรารีวิวตัวโหดเรามาทำตลกตลกเหมือนเล่นตัวเราไม่ได้ นะผมมา สำหรับตัวละครนี้ครับผมเป็นตัวละครชื่อว่าจา Redbull นะครับอยู่ที่ช่อง stream นัวเนียใครที่อยากเห็นไปดูก็ได้เขาทำกิจกรรมเยอะนะลงดงลงดันโหดๆนะครับไปขอให้เขาลงดงลงดันได้นะครับไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะครับเลขเหลืองของเขานะครับตอนนี้จะอยู่ประมาณนะหนึ่งล้านสี่แสนเชี่ยโคตรตึง เลขเหลืองหนึ่งล้านสี่แสนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าของเขานะครับมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนสุดท้ายว่ามูลค่าของตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่นั่นเองครับผมเดี๋ยวต่อไปครับผมเราพามาดู stat ของจาน Redbull กันเลยดีกว่าครับว่า stat หลังบ้านนะครับผมประมาณเท่าไหร่นั่นเองสำหรับหน้านี้นะครับผมจะเป็นหน้า Attack โจมตีก็คือเป็นของโจมตีนะครับผมเป็นหน้าแบบหน้า Attack นะครับผม stat Attack เห็นปะ Attack Stat นะครับผมหน้าโจมตีนะครับของเขาจะใส่ประมาณนี้นะครับผม crit rate เขาจะอยู่ที่ประมาณแบบมันเจ็ดสิบเก้านะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ crit damage ครับผมหกร้อยแปดสิบห้าครับผม amp นะครับจะอยู่สามร้อยแปดสิบแล้วก็ pen อยู่ สองพันสองร้อย อุ้ยโคตรตึงนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าป้องกันกันดีกว่าครับหน้าป้องกันของอันนี้ก็คือจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นหน้าโจมเขาเน้นที่โจมตีนะครับป้องกันมันจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยใครก็จะดูก็ดูได้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าป้องกันนะครับผมนี่เลยอันนี้หน้าโจมตีของป้องกันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมของที่เขาเปลี่ยนรู้สึกว่าจะเป็นผ้าคลุมเดโมนะครับผมแล้วก็จะมีขัดนะครับผมขัดกาขนเงินและก็ขนดำนั่นเองครับบวกยี่สิบหมดเลยนะหน้านี้ก็ไม่เท่าไหร่แบบเดี๋ยวดูป้องกันกันดีกว่านี่ครับผมสำหรับหน้าป้องกันนะครับผมปฏิเสธเพเน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผม resist skill amp สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ resist crit damage ห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ resist crit rate ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรตึงป่ะเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูของสวมใส่กันดีกว่าครับว่าของสวมใส่ของแต่ละชิ้นเนี่ยเขาใส่อะไรกันบ้างครับไปป่ะดูของสวมใส่กันเลยดีกว่าครับผมนี่ของสวมใส่เขาคือเขาฟ้าอะไร นี่ของสวมใส่โคตรโหดโคตรตึงนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเกินไปมนุษย์มนา นะครับต้องเหลือจริงๆอ่ะถึงจะอันนี้ได้เอาจริงปะเราดูเลยครับโอบนะครับผมสองข้างจะเป็นดราโกเนียมโอบ บวกยี่สิบหายากมากนะครับสามรูนะครับออฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย Extreme หก ดี วาย สิบห้า ผมแอบแง้มๆหน่อยละกัน Extreme หก ชิ้นละประมาณ สองแสน บาทนะครับต่อให้มีเงินบางทีคุณก็หาซื้อไม่ได้เพราะมันเป็นของที่ค่อนข้างแรจริงๆนะในเกมมีไม่กี่ชิ้นมีจำนวนน้อยชิ้นดีกว่านะครับถ้าเทียบกับปริมาณคนเล่นนะครับค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ ดี วาย เนี่ยจะเป็น ดี วาย ขั้น Ultimate นะจะไม่ได้เป็นขั้นขาวนะครับบวกสิบห้าราคาโคตรแพงถ้าตีตีประมาณแสนบาทนะครับประมาณแสนบวกลบนิดๆหน่อยๆราคามาแล้วแต่คนซื้อคนขายนะครับผมเป็นของที่แรจริงๆนะครับสองข้างนะครับประมาณนี้หัวนะครับจะเป็น Master Palladium บวกยี่สิบครับผมจะเป็น rate ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนะนะครับผม Extreme หก ดี วาย สิบสี่ นั่นเองครับเสื้อครับ Mass Para บวกยี่สิบครับ แอม สามรู Extreme หก ดี วาย สิบสี่ มือ Mass Palladium บวกยี่สิบครับผมเป็น Extreme หก ดี วาย สิบสี่นั่นเองเขาน่าจะอยากใส่อันนี้เพราะว่าอาจจะเอา max rate อาจจะอยากได้ max rate อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับรองเท้าครับจะเป็น Demoknight นั่นเองครับผมเป็นสามรูนะ Extreme หก ดี วาย สิบสาม ครับผมมอเตอร์ไซค์ครับจะเป็น คิว ดับเบิลยู เจ็ด บวกยี่สิบครับผมก็คือ Epic เจาะหนึ่งร้อยสิบนะครับในรูจะเป็นเจาะเจาะ rate นั่นเองครับผม Extreme หก ดี วาย สิบห้า พูดง่ายๆว่าของทุกชิ้นนะครับ อี เอ็กซ์ หก ทุกชิ้นแต่ ดี วาย สิบห้า ยังยังยังไม่ได้ทำนะครับเขาน่าจะยังไม่ทำนี่ครับผมผ้าคลุมครับจะเป็นเดโมเซกนะครับคอบวกยี่สิบครับคาเซกบวกยี่สิบนะครับทาริสสิบเอ็ดครับผมแล้วก็จะเป็นชามผสมนะครับผมเป็นชามนี้เลยขนดำยี่สิบครับแล้วก็ขนทองยี่สิบนั่นเองครับผมแหวนเทมปัสครับแล้วก็มาเซลเลยครับจะเป็นแหวนบวกห้านะครับคิดเข้าลิงบวกห้านะครับแล้วก็ Ring of Luck บวกห้าอันนี้ก็ตึงหายากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นจะเป็นหูบวกเจ็ดนะครับผมเป็นหู div เจ็ดนะครับผมบวกสิบห้า เค สิบห้านะครับแล้วก็หู div แปดนะครับ เค สิบห้ากำไลครับผมจะเป็นกำไลคิยี่สามนะครับสองข้างโคตรโหดยี่สามสองข้างเป็น เค สิบห้าแต่หายากมากนะครับสร้อย resist บวกหกครับผม เค สิบห้าเช่นเดียวกันนี้บูทอันนี้ครับผมบูทได้โคตรตึงเขาบอกตึงมากนะ critical จะเป็นเก้านะครับรูจะเป็นเก้าแล้วก็จะเป็น Attack สิบเจ็ดนะครับแล้วก็จะมี พี วี อี ด้วยในรูจะเป็น พี วี อี แต่เขามีสลับอีกอันหนึ่งอันนี้เอาไว้ลง war นะเขาบอกว่าอันนี้เอาไว้ลง war ก็จะมีของสลับด้วยนะครับ Demoknight Law นะครับผมเป็น Demo Guardian ครับ ขัดกาบวกยี่สิบครับขนเงินยี่สิบครับแล้วก็จะมีพวกแฟนซีนะครับผมอันนี้จะเป็นไม่คิด resist crit rate แล้วก็ crit mate เก้าอันนี้จะเป็นกันนะครับลด resist เจ็ดนะครับผมอันนี้ปฏิเสธเพนเนผมก็ยังงงๆว่าเขาใช้แบบนี้ทำไมผมก็ไม่มันเป็นของเขาเรียกว่าของแบบระดับขั้นสูงแหละคนที่แบบค่อนข้างที่จะ จริงจังกับ war แหละเขาจะทำกันนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอันไหนใช้ในโอกาสอะไรนั่นเองนะครับผมสัตว์เลี้ยงนี่โคตรตึงชิคกี้ max rate สิบรู นะครับผมเจาะสิบรูกูอยากทำสัตว์เลี้ยงงี้บ้างจังเวลารีวิวตัวละครจะได้พูดง่ายๆหนึ่งถึงสิบครับ max rate สิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบครับเจาะสิบเช็ดเคต่อสิบรู นะครับรูต่อไปรูยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบครับจะเป็นเจาะห้ารูครับไม่คิด resist crit rate สามรูแล้วก็ ignore resist critical damage สองรูนะ costume จริงๆของตัวขนาดนั้น costume นี่แทบจะไม่อยากจะรีวิวเลยนะจะเป็นของที่แบบจริงๆถ้ามีแบบชิ้นละแสนสองแสนก็น่าจะใส่แต่เขามีแค่นี้ ของ costume มันจะมีราคาประมาณนี้ก็เลยแบบ ก็ปกติทั่วไปนะครับผมที่เขาใส่กันนี่ตอนนี้จะเป็นอันดับหนึ่งของ wizard นั่นเองเหรียญประมาณนี้เลย crit damage สิบ เอ็ม สี่เจาะสิบโคตรเยอะสามสิบเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลย นี่นะครับสำหรับของหน้าบ้านจะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวเราดูรายละเอียดแบบ ลงลึกกันเลยดีกว่าสำหรับ rune นี่ rune โคตรตึง rune ignore pen สองครับ pen สอง damage สองคือลืนรูคือ rune เลยนี่คือตึงมากอะ แพงจัดๆเลยนะพวกนี้ประมาณสองสามหมื่นเลยนะต่ออันนะครับผมโคตรแพงนี่จะเป็น rune ใหญ่นะครับผมเป็น rune ใหญ่ก็โหโคตรโหดโคตรตึงยี่สิบช่องนั่นเองครับแต่เขาบอกว่าเขาแอบแง้มๆว่าตัวนี้ rune ใหญ่ยังไม่ตึงเท่ากับอีกตัวหนึ่งที่ตัวรองของเขาที่ตัวรอง ตัวรองแต่ของโคตรตึงนะครับผมอันนี้จะเป็น rune ใหญ่นะครับใครที่อยากดูก็สามารถกดหยุดดูได้นะครับผม แล้วก็จะเป็นอันต่อไปครับนี่เลยจะเป็น M level ที่ตึงๆของเขาเลยนะดูดิคีจะอยู่ประมาณสิบเลยนะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมเนี่ยเขาได้คีสิบจากตรงนี้โคตรโหดและนี่เขาได้เจาะอีกสองรูตรงนี้ด้วย เยอะมากเลยครับคือเขาเขาเน้น stat นะจริงๆบางคนอ่ะจะไปอีกขั้นหนึ่งนะแต่เขาค่อนข้างจะเน้น stat ค่อนข้างเยอะเนี่ย ยากมากนะครับคีสิบตรงนี้แล้วก็เจาะตรงนี้สองรูนะครับค่อนข้างที่จะหายากมากๆนั่นเองครับผมของประมาณนี้ M level ทำยากจริงๆนะต่อไปครับผมเราไปดูกันที่ Stellar Link ขั้นม่วงหมดแล้วทุกรูเซตเค stat ที่ทำได้ก็ดูประมาณด้านล่างซ้ายเลย link effect นะปั๊บเนื้อหนึ่งสอง สาม ดีอ่ะขั้นสามเนี่ยผมกำลังทำอยู่นะครับ Attack ร้อยยี่สิบแล้วก็จะเป็น อันสุดท้ายอันนี้จะเป็นเพิ่ม crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็น วีอันนี้ก็โหดนะ พี วี พี crit damage นะแม่งดูดิเห็นไหมคือ Cabal นะครับรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยคิดดูนะถ้าสมมติเราได้ขั้นสองกับขั้นสี่มาใน war เราจะตึงมากแล้วแล้วได้แอมมาอีกสิบโอ้ยอยากทำเลยกูอยากทำเลยอยากทำเลย รูสามกูยังทำไม่เสร็จจะไปทำอื่น ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเราไปดูกันที่ merit นั่นเองครับเพื่อนนี่ merit นี่คือแบบอย่างโหดเลยนะโหดมากๆนะครับแต่ผมก็ยังดูไม่ค่อยเป็นแต่เขาบอกว่าโหดโหดใช้ได้นะครับอันนี้คืออันแรกอันนี้คืออันที่สองนะครับใครที่อยากเห็นอะไรเป็นพิเศษสามารถกดดูได้เลยนะ นี่ครับ ดูที่สามครับนี่ นี่ นี่ มันตึงจังวะต่อไปสิ่งที่บอกเลยว่าตึงมากๆและของโคตรโหดจริงๆคือ medal นั่นเองครับปรับ medal ดู medal ของเขาดิอย่างสวยอะ นอกจากจะทำยากแล้วรูมันช่างเลี้ยงสวยเสียเหลือเกิน สวยมากเลยครับผมอันนี้อันบนสุดจะเป็นไปเศษเพเนสี่รูนะครับอันนี้จะเป็นคีทำยากมากทำยากมากจริงนะรูนึงเนี่ยถ้ารีเอาจริงนะค่ารีต่อรูเนี่ยตกประมาณว่าต้องมีสี่ห้าร้อยหกเจ็ดร้อยบาทสี่สี่ร้อยสี่ร้อยบาทนี่คือตอนที่มันราคาถูกนะสามสี่ร้อยบาทแน่นอนต่อรูแล้วเขารีแบบทีนึงอะรูนึงกว่าจะออกนี่สิบยี่สิบรูนี่เผลอๆยังไม่ออกให้ด้วยมั้ง ผมว่านะดูดิประมาณเนี้ยตีราคาได้ก็หลักหลายแสนนะครับใช้คำว่าหลายแสนได้เลยแต่ยังไม่มีใครกล้าประเมินราคาซึ่งตอนนี้ผมทำ stream เนี่ยเขายังไม่มีใครกล้าประเมินราคาว่ามันจะราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันมันแทบจะมีแบบคือคือใจเราก็ไม่อยากจะบอกว่าชิ้นเดียวเพราะเราก็ไม่รู้ของคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ขออนุญาตเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีชิ้นเดียวนะครับซึ่งผมก็เห็นตัวจาน Redbull ตัวที่สองฮะ เฮ้ยแต่แต่แต่มันโหดจริงๆไม่มีใครกล้าตีราคาเพราะมันเป็นของ rare นะครับอยู่ที่ว่าคนซื้อกับคนขายเขาจะตกลงราคาปะต่อไปเราไปดูที่สมุดกันดีกว่าครับผมเราจะอยู่ที่รายการสำเร็จปั๊บ นี่เลยนะครับสมุดค่อนข้างเรียกได้ว่า ตึงมากๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับผมโคตรเยอะคือคือส่วนน้อยจริงๆผมว่าเรียกว่าสมุดนี่ก็แทบจะฟูฟูแล้วนะแทบจะฟูได้แล้วนะครับของบางสิ่งบางอย่างอาจจะหาไม่ได้เขาเลยยังไม่ยัดหรืออาจจะรอให้ครบก่อนแล้วเขาค่อยยัดนะครับผม ดูดิ นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบหนักมากๆนะครับส่วนใครที่อยากดูนะว่า stat มันได้อะไรบ้างหรือไงบ้างก็ไปดูผมว่าไปดูที่สมุดของตัวเองก็ได้นะแต่คือเราให้ดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลยนะ ดูดิเดี๋ยวสบายอยากดูว่า stat ได้ประมาณไหนไงครับประมาณนี้ ดูดิ stat หลังบ้านเนี่ยคือมีผลเยอะมากนะครับใครที่อยากทำแนะนำทำได้นะ attack ร้อยเขาอะไรได้ attack ร้อย นี่แหละคือฤทธานุเดชของคำว่าหลังบ้าน โคตรสุดคือนอกจากหลังหน้าบ้านก็ถามถือว่าสุดแล้วนะครับผมหลังบ้านเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สุดพูดง่ายว่าสุดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ยผมถามประโยคเดียวแล้วใครจะเล่นด้วยอย่างเงี้ยใครจะเล่นด้วยก็ไม่แปลกหรอกที่ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นกับเขา เหมือนผมคล้ายๆผมเหมือนกันก็ไม่ค่อยมีคนอยากเล่นกับผมอ๋อเพราะของสุดเปล่านิสัยไม่ดีฮะ ไปตลกซะแล้วปะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูมูลค่าของตัวละครตัวนี้กันดีกว่าครับเท่าที่ผม stream มานะครับผมใน stream นะแล้วผมขออธิบายก่อนนะครับเรื่องมูลค่าของพวกนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่าราคาที่ประเมินมันต้องราคานี้เป๊ะๆเพราะว่ามันอยู่ที่คนซื้อและคนขายถ้าราคามันโอเคนะครับเขาก็จะเดียวกันแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบมันไม่มีราคากลางนะมันไม่มีราคากลางจริงเพราะว่าของมันมันค่อนข้างที่จะแทบจะมีชิ้นเดียวอะต่อให้ผมตีราคานี้ไปผมบอกไปแล้วว่าเอ้ยราคาตัวราคามูลค่าตัวเนี้ยราคาประมาณหลักเท่านี้ปุ๊บแต่ต่อให้คุณจะมีเงินเท่านี้คุณก็บางทีคุณก็ไม่สามารถทำตัวละครนี้ได้ต้องใช้บางทีต้องใช้เวลาเป็นปีสองปีนะครับผมแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบโหดๆมากๆก็คือตรงนี้เลยครับ ระบบของ Hell Research หลายๆใครใครที่เคยเล่น Cabal จะรู้กันว่าไอ้ตรงเนี้ยเวลายัดนะครับ เวลาเรายัดไอ้ Hell Research Support เนี่ยสิ่งที่เราต้องตามหาคือมันจะเป็นของ rare อยู่ สาม ชิ้นนะครับผมที่หายากๆเลย มันน่าจะอยู่หน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะอยู่ที่หน้านี้เลยครับ Hell Research Support ก็คือจะเป็นประมาณนี้ นี่คือของ rare ๆสำหรับหลายคนที่หากันจะบอกว่ามันหายากมากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้เวลามากๆนะครับสำหรับ Hell Research Support ตรงเนี้ย แล้วดูดิเขายัดแบบอย่างละสองร้อยชิ้นน่ะ คือมันเยอะมากจริงๆ ไอ้ตรงเนี้ยคือส่วนที่หมดเยอะแบบมากๆนะ ผมใช้คำว่าหมดเยอะแบบมากๆได้เลยนะ ไอ้ตรงนี้อย่างน้อยนะใช้สามสิบชิ้นเนี่ย แต่แค่ผมหาไอ้สามสิบชิ้นมายัดเนี่ยผมก็เหงื่อแทบเยี่ยวแทบลาดอ่ะใช้คำว่าเยี่ยวแทบลาด แล้วดูเขายัดดิ เนี่ย อันนี้ สองร้อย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 หาเหมือนหาง่ายอ่ะแค่คือหาเหมือนหาง่ายจริงอ่ะ แต่มันหาคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ใครที่เล่นจะรู้ว่ามันหายากมากขนาดไหน ต้องใช้งบประมาณและต้องใช้วันและเวลาในการยัดเยอะมากๆนะครับสำหรับระบบ Hell Research Support นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือส่วนที่ตึงนะครับ ผมก็เลยบอกว่าต่อให้คุณจะมีเงินเท่าที่ผมตีราคาไปสมมติตัวละครเนี้ยประมาณเท่านี้นะครับ ต่อให้คุณจะมีเงินเท่านั้น บางทีคุณก็ไม่สามารถทำตัวละครที่โหดๆเท่านี้ได้ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรือว่าเขาซื้อขายหรือไม่นะครับ ไปถามจันก๊อตได้หรือว่าช่องนัวเนียช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมสามารถไปถามได้เลยนะครับ และมูลค่าของตัวละครตัวนี้ได้แก่ สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าผมรวมๆก็คือห้าล้านกว่าบาทครับ มันยังมีของหลายๆอย่างที่ผมไม่ได้คำนวณนะครับ ผมพูดง่ายๆว่าตัวละครนี้มีมูลค่ากลางๆเลยห้าล้านบวกลบ อันนี้คือของที่เราแบบประเมินได้นะ อันนี้คือผมไม่ได้อุตริขึ้นมาเองนะ เรามาช่วยกันใน stream แล้วก็ไม่เห็นจะมีคนค้านอะไรนะครับผม ก็น่าจะเป็นราคาประมาณนี้ของตัวละครตัวนี้ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นแค่ราคาประมาณการเฉยๆว่าตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยห้าล้านบวกลบ แต่จริงๆผมว่าน่าจะมากกว่านี้นะครับ เพราะมันมีของหลายๆอย่างหลายๆส่วนหลายๆชิ้นที่เราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงมันไม่ว่าจะเป็น merit นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่าของมันเป็นของ rare นะ มันอยู่ที่ความพอใจของคนซื้อคนขาย แต่ที่เราตีราคากันในนั้นก็คือเวลาในตลาดหรือว่าใครหลายๆคนที่เขาเคยเห็นซื้อขายมาบ้าง มันอยู่ที่ช่วงเวลาอยู่ที่อะไรเงี้ย อย่างการที่เราจะซื้อขายเนี่ยมันจะมีคนซื้อและคนขาย ถ้าคนซื้อร้อนกว่า มันก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างที่จะแพง เพราะว่าคนซื้อมันร้อนก็คืออยากได้อยากได้ของชิ้นนี้มากซึ่งมันหายากถูกไหมมันก็จะราคาแพง แต่ถ้าคนขายร้อนมากกว่า มันก็จะถูกหน่อย เพราะว่าคนขายเขาขายร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับ พูดง่ายๆว่ามันไม่มีราคากลางที่แบบแน่นอน มันเป็นราคาของแรที่เขาจะต้องไปตกลงกันจริงๆนั่นเองครับผม แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณจะมีเงินประมาณนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะทำของ แบบนี้ได้นั่นเองครับมันต้องใช้เวลาใช้เวลามากจริงคือต่อให้คุณทำก็จะไม่ได้โหดแบบแบบมีห้าล้านใส่ตู้มันก็ไม่ได้โหดแบบนี้เพราะของบางชิ้นมันมันไม่มีในตลาดนะครับแล้วผมจำความได้เลยนะผมเห็น เอ็กซ์ หก ขายกันแค่เคยเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย อาจจะเคยผ่านตาแต่แบบถ้าที่ผมเจอน่าจะชิ้นหนึ่ง แค่ชิ้นเดียวเอาจริงที่ผมเห็นผ่านตาไปนะ เอ็กซ์ หก หูบอกเลยว่าตึงจริงๆแต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับสำหรับตัวของอาจารย์ Redbull นะครับเดี๋ยวผมเล่าเพิ่มแล้วกันตัว Redbull นะตัวอาจารย์ Redbull นะครับเขาทำไว้สามตัวก็คือจะมีอาชีพปาชิลนะครับผมวิสาดและก็นักธนูเขาทำไว้สามตัวพูดง่ายๆว่าเรียกว่าอาณาจักร Redbull กันเวลาเขาลงดันเนี่ยสามตัวเนี้ยเขาจะพากันไปลงพูดง่ายๆว่าดันไหนก็ได้ คือเขาครบอยู่แล้วพูดง่ายว่ามีแค่แก๊งจา Redbull ถามว่าทำไมต้องทำชิลกับทำไอ้นี่เพราะว่าชิลเอาไว้ดึงบอสทำให้วิเนี่ยจ่าย damage ได้ปั๊บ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 ถูกไหมแล้วนูก็อาจจะเป็น sup อะไรประมาณเนี้ยเขาอธิบายผมฟังซึ่งผมก็ไม่ได้คือเราผิวเผินนะนะ เราแค่ผิวเผินเราก็ไม่ได้เก่งมากแต่เขาสร้างไว้สามตัวซึ่งแบบตัวละตัวก็คือตึงๆทั้งมันสามารถไปลงดันได้แบบทุกดันอะขนาดตัวเนี้ยมันตึงขนาดที่ว่าผมโซโล่มาเซลขนาดแบบผมเล่นวิไม่เป็นแทบจะไม่เป็นเลยก็สามารถโซโล่มาเซลได้คิดดูมันตึงขนาดไหน โคตรโหดไม่ต้องแบบแปลงโง่โง่แปลงโม่หมัวแล้วก็แปลงแบทสามแล้วก็แปลงแบทสองยิงปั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 งไอ้เหี้ยจบเฉย งงไหมงงกูก็งง นั่นแหละคือฤทธานุเดชของคำว่าตัวละครหรือว่าความขยันหมั่นเพียรความมั่นคงที่เขาไม่เลิกเล่นนะครับผมสุดท้ายเขาก็จะโหดประมาณนี้ผมคิดแล้วผมตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตาจะทำเหมือนกันนะ Stormblade รอดูได้เลยผมคำนวณแล้วตัวละครผมเล่นมาสองปีนะครับผมได้ Stormblade ตัวละครประมาณมูลค่าประมาณนี้ผมคำนวณแล้วถ้าผมจะประมาณตัวจาเลบูตัวนี้นะครับผมผมเล่นไปอีกสามสิบปี แล้วเจอกันนะจ๊ะอีกสามสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวคุณกลับมาย้อนดูคลิปนี้ฮ่า สามสิบปีอ่ะตัวกูได้ประมาณนี้โคตรโหดเลยแล้วกันนะครับผมปะเดี๋ยวนำไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมเดี๋ยวผมอ่านต่อไปอาจจะมีคลิปรีวิวของตัวนักธนูนะครับกับฟอสชิลของจาเลดบูด้วยอย่าลืมมาดูและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผม